สวัสดีครับลุงฝนวิถีอีสานครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนตอนเช้าๆครับผม เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกครับผม โอ้ยลมก็แห้งครับจักมาทางใด นี่ครับนี่ครับ เช้านี่ครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาเบิ่ง ไอ้อิหยังเบิ่งตรงครับผมครับครับมากับพ่อถาครับผม
สวัสดีครับพ่อตาวิถีอีสานครับผม
เว้ยเอาไปยังไม่นะ
เป็นเทศวานเอาพดแก่
ขดเกียร์
เอาไปว่างไว้ ในตรง
ไม่ให้ปลาโดดขึ้น
น้ำปลาลงมันจังบ่เต็งกันนั่นมันจะมีปลามันจะมีหม่องสนน้ำใบแก่ไว้หยัง
ครับผมโอ้เป็นยังไงมันขึ้นฝนตก
ว้าผมว่ามัน หลังคาสิรูนี่
หูเมียอยู่บ่
เมีย
<laughs> เดี๋ยวผมเช้านี่มาครับพ่อถาครับผมแต่ว่าบาง
ไปเอาพยายามมัน ตั้ง
ครับผมตกเมื่อคืนนี่ลมนี่โอ้ยนอนอยู่หน้ากะ วางเช้านี่ก็ได้ส่งเฮียครับ พี่อันนี้เนาะครับเนาะ
อันนี้ครับผม
ก็กลับไปแล้วครับวางเช้านี้ ไปส่งกันแล้วเขาก็ได้มาเบิ่งตรงครับผมก็ สึกใจหายไปเล็กน้อยครับผม คือว่าแหละ
อยู่กันเป็นเดือนยังได้ แต่เมียคนเมียมือหนึ่งมือเดียวไปเลยนะ
โอ้เป็นเดือนนี่วะถา เพราะว่ามาเป็นเดือนนะครับเฮ้ย
อันยังมาแล้วเขาได้อยู่
นั่นเดี๋ยวเอาปูหนีบมือมันกันนะ
บ่ได้หรอก คุณแม่ขาปูน้อยเดี๋ยวมือตัวเพิ่นว่า
นี่ย่างมากก็ได้แล้วครับผม ซ้ำสิกินนอกถานอนฝนตกย่างมาน้ำถนนก็ขึ้นแล้วครับผม
แม่น เก็บเอาน้ำทางน้ำกระเทียม
นั่น เก็บเอาความ
แข็ง
โอ้ผมครับ
ยังกี่ไรก็ได้แล้วสองเตียง
ได้แล้วดิ
ว้าตอนนี้คนเลย
สองตัวปนอิ่มเหรอวะจ๊ะ
แม่นครับ
เดี๋ยวน้ำล้นมาทางหน้าห้องครับ ตรงเครื่องบรรยากาศแดดก็ยังไม่ทันออก ไม่รู้ว่าตกตอนไหนอีกเนาะภาษาเนาะ
ตกอยู่ที่นี่
เห็นบ่ครึมๆอยู่เนาะ พุ่นเขาก็ออกห่วงออกนั่นครับ เดี๋ยวก็ได้เกี่ยวอยู่ต้น อันนี้เขาหน้าปังกันเหรอภาษา
ว่าไปเกี่ยว
ใกล้แล้ว
คนบ่ตวงเนี่ยคืออาทิตย์หนึ่งนี่เกี่ยวเลย
ไปเดี๋ยวไปลุ่นเมืองตรงเฮา สิมีปลาเขาวะ ต้องแดดออกก็แม่นอยู่ภาษามจังลง
มันก็ลงไปเวลาเลยเป็นหนัง หางประมาณ
ตัวหมดเครื่องนี่นอนดีมีผ่ามันบ่มีผ่านี่โอ้ตาย
โอ้เพลงไหนลุงผลมาเพื่อน
โอ้ย
บ่ได้ออกมานอนน้ำเนาะ
เปียก
ลมแห้ง
ลมนี่บักคักเลยครับเพื่อน ร่างนอนหลับดีๆ
เมื่อเห็นฝนตก แค่คนอยู่มันขึ้น
จักบ่ได้เบิ่งไอ้หวดนี่ เมียขึ้นมากลางนั่นปิดโทรศัพท์เลยฟ้าเหลี่ยม
โอ้ฟ้า ฟ้า
ฟ้าห้องฟ้าเหลี่ยมครับ
เรื่องอะไร
เอาเปิ้เสียงน้ำไหลพุ่น ว่าน้ำมันก็ลงมาหนีเนาะภาษาเนาะ
งานกับวันนี้เป็นร้อนงามเลย น้ำมันเลย
ยัง โอ้ตกใจหมด นึกว่าอีหยัง โอ้ยอยากพื้อแม่ทิพย์
ผมว่าเจ็บหูกันแบบ อยากตั้งน้ำร้านหน่อย
ครับ <laughs> มันลืมเลย มานี่ครับ เบิ่งเสียงน้ำไหล
เรื่องหูไงได้บ่ ว่าคนปลาเดินน้ำปลา
ปลากันน้ำคือคุณเอิ้นปลาใหญ่พุ่นปลาขึ้นนะแรงขึ้นนะ
เรียกว่าปลามันแดงน้ำปลาเนี่ย
นี่ครับเอา
คน
โอ้โหโอ้โห
นี่มันนี่ บ่ขัดไปยังเสียมันนั่น น้ำมันมาแห้งทั้งเสียเมียทั้งหยังนะ
นั่นนั่นนั่นเห็นบ่เห็นบ่ โอ้ลงอยู่ตัวนี้ไหม โอ้ปลดตาหางมันเลย
ไว้พดจังเลยฟ้ามันก็คือ
นั่นบ่ เอาเดี๋ยวลุ่นเบื้องน้ำกันครับผม เปิดพุ่นปลาซิ่วขึ้นเอาพุ่นอ่ะฮะ
แล้ว
ปลาซิ่วลงตัวนี้ไหม
ลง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 
เอาเหนียวก่อนนิด
ต้องเอาขี้ออกกัน
อีหยังคือไล่ๆ
นี่ไง โอ้ย ได้จังหวะนี้
ใจพี่น้องพวกนั้นมาโอ้ยปลาซิวคือ ลูกปลาซิวสิคือตัวน้อยแท้
นี่ไงนี่
เอาเดี๋ยวให้พ่อเท้าเงี้ยวกัน เบิ่งปลาเฮามันนี่วะ ทิ้งลงน้ำนี่นะ
ทิ่มลงไปพุ่นแล้วมันก็ไปตกลูกไอ้ตัวทั้งไตหุ่นอีกละ
โอ้ บ่ตัวปลามันอยู่นี่นะให้ปลา ลง
ตัวเนี่ย
มันสิโดดออกเด้บ่ควา เนี่ยผมโอ้ยซ้ำไอ้ อิหยังเสือนอนกินเนาะภาษานี่เนาะ
โอ้ยก็สิเสียรถกินคักๆบ่ได้ใส่เงียเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ใส่เงียครับ ตรงไว้จังซี่เลย มันมีปลาบ่ล่ะภาษา
มีนะปลาซิวไปนี่นะ ปูอยู่บ่นั่น
ซ้ำนี่กินเฮ็ดไว้ซ้ำนี่ล่ะเฮา เฮ็ดไว้ซ้ำนี่เนาะภาษาเนาะ
คือจำสิหมกอยู่ความหน่อยเว้ย
โอ้ยยุงขึ้นหลายแท้
คนตัวมาขึ้นนุ่งไล่หลายดิพี่น้องเอ้ย
โอ้เนี่ย
เอาเสียงไปใส่เงียบ
ปลาซิว ซิมปลาซิวมันกันนะภาษา
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
สดสด ตัวใหญ่ปลาซิว ตัวใหญ่เนี่ยหน่อยเนี่ยแล้วเนาะ
เดี๋ยวไปโอ้ยยุ่งครับ
ยุ่งนี่วะ
คนโตคนหายเพื่อนนี่
เทใส่รวด ไปเลือกเอา เฮ้ย นี่นะ
ครับเป็นเรื่องอะไร
ไม่ได้เลือกหลายหรอกโอ้ยบักเสียงบักคอ
ลงหน่อยก็พอหน่อยพี่น้องเอ้ยปลาเขามุ่นก็มีปลาเขาหน้าด้วยกัน
ปลายังก่อน
ปลาเขาหน้า
เดี๋ยวผมการหาอยู่หากินของคนอีสาน หาเลยเนาะภาษาเนาะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยพยายามตรงน้ำกันเด้อบัดนี้
ฝนตก
ผู้ใดอยากได้ ปลาเซี่ยวไปหมกไปหัวไปอ้อมกับมา อยากกินกล้วยเขามาเรียกเขาบัดนี้
ว่าเห็นก็ <coughs> หลายด้วยเหรอภาษาปลาซิว
ได้อยู่ได้พอได้กินอยู่
เดี๋ยวผม อันนี้อัน ห่อมายามมันเทิงก่อนเนาะภาษาเดี๋ยวไปเบิ่งกันทางล่างครับผม
กลางนั่งยามนี่
โอ้ปลาเข็งกำลังพอดีเลย ปลาเข็งนี่ ใส่เงียบเนาะภาษา นี่ครับคนอีสานเฮาหาอยู่หากินไปอันไหนพ่อเฮ็ด ได้ เฮ็ดได้อยู่ได้กินเนาะภาษาเนาะเฮาก็เฮ็ดไปครับพุ่นปูตัวหนึงคือเปล่า เดี๋ยวมันตายดิ
มาอยู่
งับเถอะว่าได้ เอาเลือดไหลแห้งครับ
ว่า เนี่ยสวยๆนะว่ายามอีกเด้อนี่
แต่สวยมายามได้อีกเรื่อยเนาะ
น้ำมากแห้งที่บัดนี้
เพราะว่าน้ำขังเทิงนี่ลงมาพีมกันแล้วครับ
แม่นลงมาหอมนี่หมด
เอาเดี๋ยวเราจังไปเลือกเดี๋ยวให้พ่อท้าเอาอีหยังเอาไม้เอา นี่ใส่ไว้ก่อนครับผมบัดนี้ ครับ ครับฟังแต่เสียงน้ำไหลแห้งเลย บริเวณเขาเฮาเลยครับผม หน้าเฮาแหละ เขากำลังเขียวงามเนาะภาษาเนาะ
โอ้ แต่มันงามเกินนี่ละ
งามเกิน <laughs> งามเกินโพด
มันสิล่มมานะผมว่าเนี่ย
สูงหลายก็ล่มเนาะภาษาเนาะ
งั้น ว่าเฮาพยายามมัน
บัดนี้อันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
ครับเดี๋ยวเราไปยามไอ้ทางรางเนาะภาษาเนาะ
โอ้
อ๋อเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับผม นี่ครับผม มาเรื่อยเดี๋ยวมาถึง แล้วครับนี่ โอ้ยน้ำสาเอาขึ้นมาคักเลยครับ จังเลยเบิ่งหน่อยภาษา แม่มน้ำไหลแห้ง
ว่าน้ำลงค่อยๆโมเมนต์ต้น
ภาษาเบิ่งเอ้าอิหยังหมูมับหมูมับอยู่ทางนั้น
โอ้ยลูกตัวนี้มีแต่ปลาลูกคอก
พูด พูดพ่อบุญแหงว่า
ครับผม เอาน้ำออกจากบ่อครับผม
โอ้ย
โอ้ยแนวตัน
มันตันวะ
มีแต่ปลาลูกคอกลง
นี่ไหลมาใส่ ไหน
คน ยามอยู่มีแต่ปลาลูกคอกนี่
ไม่
นั่นละ
คือเหมือนว่าเป็นแค่ลูกคอกอยู่นี่
โอ้ยมันเหมือนบ่เป็นนี่
ป๊าด
หลายแม่ดิปลาลูกคอก
ครับผม พูดอ่ะ
ปลาลูกคอกนี่
ลูกคอกลงสาวเปิ้นครับ พูดแบบนี้ก็ลูกคอก
แล้วก็มันเขาเอาเงี้ยเศร้าเงี้ยออกกันเด้อ
เอานี่พอบุญอยู่นี่พอดีซอยกันครับบ้านนี้ เอาลูกคอกนี่เขาก็ เอา
เศร้าเงี้ยออกกัน
เสียปลาเซี่ยวมันขึ้นทางเสีย ภาษา
เดี๋ยวมันไหลไปทางคุณละ
ขึ้นนี่ก็เป็นไงพ่อ ฝนตกนอนสบายวะ
โอ้อากาศดีเมื่อคืนนี่ ยินแต่ว่าลมแห้ง ลบหน้าลบหลัง
ตอนเช้าก็ได้ส่งเฮียเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เป็นไงพ่อ
โอ้ยใจหายใจปวดเลยเนี่ยไปเฮ็ดตาม
เฮียแก้วเหรอ
ผมมีหมูเมา
แต่แบบปลาควายใหญ่ขึ้นแล้ววะท้า โดดปั๊บขึ้นได้เด่นนะ
โอ้ยน้ำไหลทางนี้ด้วยจะว่าดูมัน เข้าเยอะนี่เอา ไปปั๊บ
เอาเดี๋ยวให้พ่อท้าพ่อบุญต้อมๆขึ้นมาให้พี่น้องเบิ้งน้ำกันครับผม
ไปขึ้นมาเลย
ว่าลูกข้อนี่เขาว่าสิ นี่ละคือเก่า งั้นนะพ่อ
ปล่อยคือเก่า
ปล่อยนี่แหละปล่อยไว้อีสานเฮาเนี่ยผม
แมน
โอ้
เลยมาตั้ง ไปแล้ว
เนี่ยผมเอาเห็ดไว้ก็พ่อได้กินครับผมมันปลาเนี่ยเป็นแต่กินเอากิน ลูกคอกนี่เขาก็จะปล่อย
โอ้
ได้หรอพ่อ
มันบ่แม่นน้อยตัวนี้ตัวนี้มึงไปยังคนโอ้โหทั้งกู ตัวน่ะ
แค่ออกนะครับแค่ออกมึงนะ
โอ้
ไอ้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำมึงนะ
ครับ
ปลาลูกคอกปลาลูกคอกปลาลูกคอก
โอ้นี่ครับ พูดนะ
โอ้ทั้งกู
โอ้ยเงี้ยบ่หลายตัวมีแต่ปลากับปูตัวนี้
เงียบหลายหรอก
พูดนะ
ถ้าปลาละ
เอาเรื่องเอาแล้วตัวใหญ่เห็นบ่
ปล่อยไหล
คือปลาไอ้นี่เฮาเห็นนี่หมด
เอา ไปน้ำกันนี่ละ ไป <coughs> น้ำกันนี่ละจังเอาไปปล่อย
เอามาใส่เอาเนื้อมาใส่
เอาไปลงไปลง เอาไปอุ้มเอา
เลี้ยงสองครับผมเลี้ยงสอง
ไปทางคุณ
เอาออกข้างคุณ เอาไปฮะ เรียบ
ทำบ่หมดตัวนี่
เสือกสนบ่น่ะ
ผมว่า เอา
โบ เฮ้ยภาษา
เตรียมเผา
เดี๋ยวผมโอ้ตายว่าลูกความ เนี่ยกับบ่หลายไหนแต่ว่าหอยคือหลายแท้หอยปังบ่
หอยน้อยหอยน้อย
หอย
หอยขมน้อยเพิ่นว่า
นี่เอาเรียบร้อยแล้ว
นะ
อยากเอาบ่หมดได้พุ่นละ
บ่หมด
ปลานั่น
ปล่อยไว้เป็นหมู่
ตอนนี้เขาจังเอาอีกก็ได้
ปลาไอ้ลอกคอก
นี่ล่ะมันจะลง
ลูกคอกอยู่หน้าเขามันก็จังหลายคักเลย
หลายตัว
นี่ หลายกลุ่มครับ อ๋อนี่เอาเรียบร้อยเนาะพ่อเนาะตอนนี้เดี๋ยวจังไปเลือกครับผมมานี่ เลือกซอยกันเดี๋ยวติดตามเรื่อยๆครับผม เอาผมนี่ก็เอาขึ้นมาเนาะภาษาเนาะ
ครับผม
อันนี้จะเลือกเอาแต่ตัวใหญ่เลยครับ
เนี่ยเป็นว่าเขากันเราหมู่พวกปลาน้อยปลานี่เขาก็สิปล่อยลงสางคือเก่าหั่นล่ะ
เลือกเอาแต่ปลาใหญ่ นี่ปูปลาได้หลายตัวปูนี่ไหม
ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่
ปูน่ะ
ผู้ใดอยากเอาปูไปป่นก็มาเด้อพี่น้องเอ้ยป่นปูป่นปู
โอ้ย มันมาช่วงนี้นะปู
ว้าสุดยอด มัน
นี่เลือกนี่แต่ว่าปลาน้อยๆนี่ก็บ่เลือกเนาะภาษาเนาะ
บ่นั่นมันปล่อยนั่นล่ะ
ปล่อยได้แล้วแต่ปูเลย
ปลาลูกคอกหลายอยู่ เรียกเอาปูออกซะกัน
ปลาคงปลาขาวปล่อยเลยครับ ปล่อยลงน้ำกันนี่เอาแตะปูออกครับ ปล่อยลงสาเฮานี่ละ
นี่ล่ะปล่อยนี่ล่ะ
ปล่อยไว้ใหญ่ขึ้นมาเฮาก็สิ ได้กินคือเก่าเนาะภาษา
อยู่ได้กินคือเก่า
เกิน ไปใส่แล้วพ่อของบุญไปใส่ ปูนี่
เขาจะปล่อย เขากัดเขา เอา เขาที่ได้มา
มันปูแม่ตัวน้อยๆไหมภาษา
มัน
เฮ้ยซิมึงนะบ่เชื่อเอ้ย
บ่จิ้มก็
พุ่นโตพุ่นโตพุ่น
บ่สิแก้ให้มัน
มันสิเอาตัวนี้
พูดเสียงไอ้ไห้
ปาดมันแม่
นี่แหละผมจะไป
เอาเขามาจำ
ตำใส่บักขามหน่อยจั่วจั่ว
คักเลยเนาะภาษาเนาะ
โอ้มาน้ำลายตัว
แม่เนาะเพิ่นว่าตำปูใส่บักขามหน่อยครับ
แม่นครับ มันเป็นก้อยปู
ก้อยปู เอามื้อนี้ก็ เช้านี้ก็ยามตรง กับเป็นไงภาษา
สำเร็จที่เรา
สำเร็จคือเก่าครับผม นี่ล่ะเฮาเฮ็ดไว้เฮาก็ได้อยู่ได้กินคันฝนตกลงมา
เขาก็ได้อยู่ได้กิน
แม่นเฮ้ย
แต่ว่าหน้านี่มันบ่ทันหอดปลาลงดิ อันน้ำมันไหลซื้อจังไว้ ลมป่วย
ปลาลงต้องหน้าหนาวแม่นบ่
แม่นครับ ลมป่วยพุ่นล่ะเพิ่นว่า เดือน12
คนหักหลายตายหมดแล้วปลาน้อย ปลานั่นปล่อยเลยครับปล่อยนำกันเลย
ปล่อยหมดนี่
เอาเดี๋ยวให้พ่อถาปล่อย ปล่อยลงสระเฮาล่ะโอ้น้ำ คักแล้วฝนตกขึ้น คนหักหลายตายจมลงเลย อ๋อ นี่ครับตัวได้ตายก็ตัวได้ตายก็ตาย ตัวได้บ่ตายก็บ่ตาย
ตัวไหนบ่ตายก็ไป ปวดพอเราบ่ตายอีกมึงนี่
บ่ตายบ่ตายหมด บ่ตายหมด นี่ก็ได้ถ้า เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆครับผมปูนี่ก็ถือว่าลงหลายตัว เนาะ การยามตรงเฮาถือว่าสำเร็จเนาะประธานเนาะ
ครับผม
ก็ฝากติดตามครับผมคลิปต่อๆไปครับผมของทีมงานวิถีอีสาน ไปพาพี่พาน้องไปหาหยังเฮ็ดหยัง
ติดตามอีกทีนึง
เฮ็ดหยังให้พี่ให้น้อง ได้อยู่ได้กินได้รับได้ชมนำกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
ก็ฝากติดตามไปเรื่อยครับผมเอาสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานขอไว้ส่ำนี้ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ